สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัดสายไหมนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกัน วันนี้ เล่าเรื่องดีกว่าครับ วันนี้ไม่คุยเรื่องข่าว เพราะตอนนี้ข่าวก็ เรื่องทนายตั้มก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ มีแต่คุณนุกับคุณสาลินีถูกจับและเพื่อน คุณตั้ม คุณต้มนะเพื่อนคุณต้ม ที่ไปร่วมกันเอาเงิน39ล้านที่โอนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องสิ่งที่ไม่น่าเชื่อดีกว่าครับเรื่อง จิตวิญญาณ ใครเคยเจอมั้งครับเรื่องพวกนี้จิตวิญญาณ เรื่องเหลือเชื่อนะครับ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ผมนะผมมาเล่าแบบสนุกสนุกบันเทิงเฉยๆนะ อย่าไปคิดว่ามันเอ๊ะไม่เป็นเรื่องจริงหรอก บางคนก็เป็นเรื่องจริงหรอก อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่เราเจอเฉยๆแต่มันไม่ได้มีตัวตนอะไรแล้วมันเป็นแบบสัตว์หรือเสียง ตอนเด็กๆผมอยู่ที่ เหนือ ที่แพร่เนี่ยแหละ แม่พ่อผมก็มาทำงาน อยู่กรุงเทพ ก็มีน้องสองคนก็อยู่กรุงเทพ ผมก็อยู่ที่นู่น พ่อผมก็รับราชการแม่ก็ ทำงานสวนอาหาร ผมก็ ตอนเด็กๆเวลาผมอาบน้ำนะผมจะลงตลิ่งมันมีตลิ่งไงค่อนข้างลึกมันเหมือนคล้ายๆเหวเลย ดิ่งลงเวลาถึง ใกล้6 โมงนี่ต้องรีบรีบอาบก่อนเลย อย่างว่าต้อง อย่าไปอาบ พร้อมควายนะครับ บางที ชาวบ้านเอาควายไปอาบน้ำ ถ้าบางทีเราอยู่ใต้ตูดมันเนี่ย เวลามันฉี่มันขี้มาเมื่อไหร่ <laughs> เราต้องอยู่เหนือมันหรือไม่ต้องอาบน้ำอย่าให้มัน เจอมันเงี้ย ไอหลังบ้านยายผมนี่ยายกับตานี่ ผมก็ออกไปได้อย่างเงี้ยมันก็ออกไปแม่น้ำแม่น้ำพวกนี้มันมาจากเขามันจะสะอาดไงมันจะใส หรือไปด้านหน้าก็ได้ครับแต่มันลงแยกกันไปหน่อยนึงใกล้ๆกันหน่อยนึง แต่ผมชอบลงด้านหลังนะครับ มันติดกับบ้านกว่า เวลาผมเดินไปตรงจุดไอ้ตรงโค้งที่จะลงแล้วมันเป็นพุ่มไม้ ต้นไม้มันจะอยู่ตรงเนินทางลงพอดี มันมีใบไม้ก็ปกคลุมเกือบถึงดินนะครับ คือ มันเราไม่เห็นโคนต้นเลยต้นไม้ไม่รู้เป็นต้นอะไร ผมก็เดินผ่านจุดนี้ประจำนะขาลงเนี่ยเวลา เย็นๆบ้านนอกมันจะค่อนข้างค่ำหน่อย เสียงอุ้งเงี้อุ้งเงี้อุ้งเงี้ เดินผ่านตรงนี้ทีไรต้องได้ยินทุกทีเลย เวลาขึ้นมาเงี้ยขึ้นจากอาบน้ำมานี่ก็ได้ยินอุ้งเงี้อุ้งเงี้ผ่านจุดนี้ก็ได้ยินทุกทีเลย แต่แถวหมู่บ้านผมอ่ะ ผมจะรู้หมดแล้วนะใครท้องหรือไม่ท้องใครมีลูกหรือไม่มีลูกก็ หมู่บ้านนั้นน่ะ แทบทุกหลังมันจะเป็นญาติเราหมดเลย พี่สาวตาพี่ น้องตา อยู่บริเวณนั้นหมดเราจะรู้เพราะเราไปเที่ยวกับเกือบทุกทั้งหมู่บ้านแล้ว ไอ้ตรงที่หมู่บ้านที่ผม อยู่นะมันก็จะมี3 คนนะผู้ชาย ตรงนั้นผู้หญิงทั้งนั้น ผมก็สงสัยไง ผมสงสัยแต่ผมก็เคยมุดไปดูนะเอ๊ะมันเป็นเสา เหมือนบ้านนะมันเป็นเสาเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวเสาเดียวขึ้นมาแต่ผมเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็น ลักษณะนี้มันเป็นอะไร ที่ไหนได้ก็ มารู้ว่าเป็นเสาไอ้พวก สัมภเวสีอะไรให้มาอยู่ ไอ้หลังหมู่บ้านไอ้หลังบ้านตายายผมว่าเมื่อก่อนมันเป็นวัดไงวัดเก่า แล้วคนเวลามันแท้งอ่ะ เขาก็เอาไปฝังตรงนั้นน่ะแถวๆนั้นน่ะมันเป็นวัดเก่า เหมือน แต่กุฏิอะไรพวกนี้อ่ะมันก็จะคล้ายๆเหมือนวัดโบราณนะ เป็นเรือนไม้ เรือนไทยพูดง่ายๆ พอโตมาผมมาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพผมก็ถามแม่อ๋อเมื่อก่อนเป็นวัดเก่าเขาชอบทำแท้งเอาไปฝังตรงนั้น ผมก็โอ้โหวูบเลย เพราะแถวเหนือเขาเลี้ยงไอ้นี่อยู่แล้วเลี้ยงผีอยู่แล้วใช่ไหม เขาจะมีกาบกล้วยทำกาบกล้วยเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เอาไว้ใส่ข้าวใส่อาหารจุดธูปมีบุหรี่ มีเหล้าบ้านไหนรวยหน่อยก็ทำเหล้าเขาจะไว้ใกล้แยกอ่ะ จะไว้ทางสามแยกหรือสี่แยก หัวมุมพอดีเลย เขาเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงผีไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมั้ง ก็พอมาอยู่ที่ กรุงเทพหน่อยผมก็เคยนะ ด้วยความที่อุตริกับเพื่อนคนหนึ่ง เข้าไปในวัดแถวแถวห้วยขวางอ่ะมีอยู่วัดหนึ่งอ่ะอยู่หลังโรงเรียนมัธยมง่ายๆติดกับถนนน่ะ โรงเรียนนี่ติดอยู่ถนนนะ ก็ ไปปุ๊บ ก็ต่างคนต่างเมาว่าง่ายๆท้าทายกันไปเล่นสนุกเสร็จสนุกมันอยู่ใกล้ๆแถววัด วัดตรงนั้นมันจะน่ากลัวดึกๆมันจะน่าตัวกลัวไม่มีคนผ่านหรอกแต่ด้านหลังมันจะเป็นชุมชน เราบางทีเราก็ไปหาเพื่อนเราก็กลัวนะถ้าไปดึกๆเดี๋ยว สมัยนี้ก็มีต้นตะเคียนใหญ่ๆแล้ว เขาเอาไปวางไว้หน้าวัดเนี่ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้ผมไปนะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าที่ผมไปเจอ กับเพื่อนนะท้าทายกันเนี่ย เดินรอบโบสถ์3 รอบ ก็ไม่เจอผีอยากเจอผีไงสักครั้งหนึ่งเมื่อก่อน <laughs> ท้าทายวัยรุ่นว่างั้นนะ ก็ไม่เจอ มองใต้หว่างขาก็ไม่เจอ แล้วก็เข้าไปในโกศไอ้ที่เก็บกระดูกกันนะ ตรงป่าช้าเนี่ยนะเข้าไปดูเราก็สองคนนี้ก็ไปดูรูป มันก็มืดนะมันก็มืด ดูรูปคนตายเดินเดินไปเดินมา คราวนี้ เราก็คุยกันเอ้ยไม่มีอะไรนี่หว่า ก็ไปเจอหมาอยู่ตัวหนึ่งหมากระเป๋าอ่ะมันก็เดินผ่านหน้า ผมก็คุยกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวดูนะไอหมาตัวนี้มันก็ไปบ้านเราเดี๋ยวไปเจอ ที่บ้านเราก็พูดกันเล่นๆแต่บ้านที่ผมอยู่กับเพื่อนน่ะ มันก็ห่างจากวัดหลายโลนะ น่าจะถึง 7-8 โลซึ่งหมาตัวนี้ไม่มีทางข้ามได้ ข้ามมาได้เลยเพราะว่ามันมีถนนใหญ่4 เลนเนี่ย4 เลนด้านซ้ายด้านขวาเท่ากับ8 เลน มันไม่สามารถขึ้นข้ามมาได้เลย หมาตัวนิดเดียวอ่ะมันหมากระเป๋าอ่ะ ก็ไปนั่งเล่น ตรงแยกในซอยอ่ะ คุยกันไปคุยกันมา ไอหมาตัวนี้ก็ เดินผ่านเข้ามา เข้าไปข้างในในซอย แล้วเอ้ยไอตัวนี้นี่ว่าก็บอกเพื่อนนะ ก็ตามเข้าไปก็ เอ๊ะมันหายไปไหนซอยมันก็ตึ้งขนาดนี้เอง ก็หาไม่เจอ ตื่นเช้ามาก็ถามทุกเกือบทุกหลังเลยมันมีใครเลี้ยงหมากระเป๋าผมไม่มีเลยแถวนี้ก็ไม่มีจริงๆมันก็ไม่มีจริงๆเลยก็ผมอยู่แถวนั้นมาหลายหลายปีแล้วมันก็ไม่มีใครเลี้ยงหมากระเป๋าลักษณะนี้เลย ก็ตกใจมันเหมือนมาเตือนเราอะไรอย่ามาลามปามอย่าอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรนะไอ้นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึง ไอ้เรื่องที่ผมเคยไอ้ เปิดเครื่องเสียงอ่ะ ปุ่มมันปิดอยู่ อยู่ดีมันเด้งปึ้งเพลงขึ้นเฉย <laughs> ไอ้นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์นึง แล้วก็อีกประสบการณ์นึงตอนที่ยายผมเสียที่แพร่นะครับ ก็มีญาติพี่น้องก็มีเด็กๆไอ้รุ่นน้องผมมันก็มานั่งกินเหล้ากับผมเนี่ย ห้องน้ำมันก็อยู่ใต้ถุนด้านล่างบ้านของบ้านเนี่ย แล้วก็คุยกันกินเหล้าเสร็จน้องพวกน้องๆผม 3-4 คนมันบอกเห็นยายเข้าห้องน้ำ บอกยายจริงๆยายตายแล้วศพแกอยู่ข้างบนเรือนครับ ใส่โลงไว้อยู่ที่เหนือเขาจะเป็นเวลาสวดอะไรคนตายเขาจะสวดในบ้านไง ในบ้านแล้วตั้งศพในบ้าน แล้วก็เวลาไปเผาก็ไปเผาไอ้ในป่าช้า มีเชือกจูงรถไปฮะ แล้วก็ศพอยู่บนรถอย่างเงี้ย แล้วก็ลูกหลานก็จับเชือกเกาะไปลากไปลากไปจนถึง ไอ้ ป่าช้า นั่นแหละครับก็เป็นอีกประสบการณ์นึง แล้วผมว่า เคยไปนอนแถวป่าช้าด้วยนะมันเป็นไร่ติดกันนะ แล้วไอ้รุ่นพี่คนนี้ก็ไม่กล้าจะไปนอนด้วยตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เลย ไปเฝ้าพวกขโมยอย่างเงี้ย บางทีมาตัดใบยามา ไอ้ขโมย ไอ้พืชไร่อย่างเงี้ย โอ้ยผมเจออีกเยอะเยอะมาก มันมีแหวนอีกอันนึงที่เป็นแหวนนางกวักเนี่ยมัน เมื่อก่อนก็มีคนเห็นนะว่าผมเดินไปกับผู้หญิงอะพอแหวนไอ้ตัวนี้มันแตกไปอะเพราะผมโดนรถชนหนักไงข้างขวาทั้งแถบเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอผู้หญิงคนนี้อีกเลย แปลก เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ คนมาปกป้องผมหลายครั้งนะผมเกือบตายหลายครั้งนะ แล้วพอแหวนหัวมันแตกไปเหมือนกับไม่มีเรื่องพวกนี้ ไม่มีคนเห็นผู้หญิงคนนี้คุยกับผมอีกเลย ขนาดไป ขึ้นรถเมล์นะ ผมถามเอ้าทำไมไม่นั่งที่ว่างข้างผมเขาบอกว่ามีคนนั่งอยู่ผู้หญิงนั่งอยู่ผมก็ตกใจ หรือวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมก็คุยเดี๋ยวอาจจะคุย ตอน2อีก วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปก่อนครับ let's go วันนี้มันจะจบเร็วหน่อยเพราะว่าผมเบรกไว้ให้อยากรู้ <laughs> เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเรื่องแหวน ผมเจอแบบ ผมไม่เจอเป็นตัวเป็นตนหรอก มีคนมาบอกผมเนี่ยผมก็อึ้งแล้ว แค่นี้นะครับขอให้ร่ำให้รวยครับขยันทำงานนะครับขอบคุณมากครับ